ครับผมสวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอน การเป็นนายหน้า ประกันออนไลน์ครับ หรือว่า เป็นนายหน้าขายประกัน หรือว่าจะซื้อเองก็ได้นะครับ มีประกันให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ อันดับแรกเราเข้ามาเว็บนะครับ accesstrade.in.th นะครับ ส่วนขั้นตอนการสมัครก็ง่ายมากครับ ผมจะทิ้ง ลิงก์สมัครไว้ล่างครับ เพียงแค่กรอกชื่อที่อยู่เราแค่นั้นครับ ชื่อนามสกุลอีเมลง่ายมากเหมือนสมัครอะไรทั่วๆไปนะครับ พอสมัครเสร็จแล้วมันจะเข้ามาหน้านี้นะครับ ครับผม เข้ามาหน้านี้ปุ๊บแคมเปญครับเลือกแคมเปญ แคมเปญที่ยังไม่สมัครครับผม เลือก ครับก็ยังมีกิฟฟารีนไม่ใช่นะครับ AS เราทำได้หลายครับ หลังจากสมมติ ผมจะเลือกอันนึงนะครับ เลือกอันนึงสมมติ AXA ประกันครับขายได้ 9.1% เลือกหนึ่ง สมัครเลย อ่านยอมรับไป ครับพออ่านยอมรับเสร็จครับไปเลือกให้ไปที่ แคมเปญที่ได้รับการอนุมัติครับ ครับผมสมัครก็เยอะครับ เราจะไปเลือกประกันภัยรถยนต์ครับ ADB ประกันภัยรถยนต์ ฟิกคือจ่ายถ้ามีลูกค้าซื้อเขาจ่ายให้เรา150ครับ ขายหนังสือก็มีครับอันเนี้ย ประกันภัยชั้น1เอเชีย Direct Broker 120 บาทครับได้แล้ว วิริยะคุณขุนหูประกัน2บวก 7% ครับผมถ้าลูกค้าซื้อนะ Rabbit Finance ครับอันเนี้ย Rabbit Finance ประกันรถยนต์ออนไลน์ครับ525 บาทครับนี่ให้เยอะนะ FWD ครับสมมติผมเลือกวิริยะ Rabbit ครับ Rabbit ให้500 บาท fix คือถ้าซื้อเขาให้525 บาทครับ คลิกเลย พอคลิกเสร็จมันจะให้ลิงก์มานะครับ รายละเอียดอ่านครับ ตืดๆเขาจะจ่ายเราไงเนาะ เงื่อนไขการอนุมัติเมื่อการซื้อขายเสร็จสมบูรณ์และจ่ายเงินเรียบร้อยครับ ครับ คอมมิชชั่น525 บาทครับ ลิงก์ด่วนครับ แล้วคัดลอกลิงก์ครับ คัดลอกลิงก์แล้วก็คัดลอกตัวนี้ครับ คัดลอกแล้วก็ปิดไป ครับ เมื่อเราได้ลิงก์มาแล้วครับเราก็จะไปโปรโมทละ โปรโมทก็จะโปรโมทผ่านไลน์นะครับ ไลน์ ใส่รหัส ครับผมพอได้ลิงก์มาที่ผมก็จะโปรโมทแล้ว ผมมีกลุ่มไหมกลุ่ม มีกลุ่มผม ขายฟรีทุกอย่าง คลิกเข้าไปในกลุ่มครับ วางลิงก์นะครับ วางเลยครับ จะได้ลิงก์มาครับ ก็บอกเลยว่า ประกัน รถยนต์ ครับคลิก พอมีคนมาอ่านเขาสมมติเขาคลิกลิงก์ครับปึ๊บ มาแล้วและปิดแล้วมาอยู่หน้านี้นะครับ เขาซื้ออะไรประกันผ่านหน้านี้เราก็จะได้ค่าคอมมิชชั่น 525 บาทครับ ดีไหมครับ ครับ ถ้าใครขยันก็ วันหนึ่งเอาให้เต็มที่เลยครับ จะไปเสนอใครไม่ต้องไม่พูดมากครับ ส่งลิงก์ให้เลย เผื่อเขาคลิกลิงก์เขาอ่านเองครับ ผ่อน 0% สูงสุด 10 เดือนครับบัตรเครดิตเงินสดผ่อนพร้อมเพย์ครับผ่อนได้หมดครับ ดีไหมครับ ครับ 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 ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ ขอจบวิดีโอแค่นี้ครับ ถ้าใคร สนใจก็ฝากติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวเอาประกันอื่นมาให้ดูครับ การหาเงินในเน็ต ครับผม